ขนมเทียนกุ้ง นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาลองลิ้มลองรสชาติของกุ้งกันซึ่งตามสโลแกนของกุ้งจังหวัดกาฬสินธุ์คือเปลือกบาง
ครับหันมามองกล้องหน่อยครับหันมามองกล้องครับ
เนื้อเหนียวนุ่ม ชุ่มปาก
นะครับ
ครับลำดับนี้ขออนุญาตแนะนำคณะผู้บริหารเพิ่มเติมครับ
ครับหนึ่งสองสาม นะครับ หนึ่งสองสาม
ท่านนักวัชระแสงไกล
อร่อยที่ทำจากกุ้งนะคะมาให้ท่านแขกผู้มีเกียรติอันอร่อยของเราที่ทำมาจากกุ้งทั้งหมดค่ะ
นี้นะครับทางเราได้แจ้งไปแล้วว่ามีท่าสำหรับ ถ่ายภาพนะครับเป็นท่า signature ของกุ้ง นะครับสู้ๆแต่ถ้าเป็นกุ้งสวยงามมากๆเลยนะครับ
นะคะ อันนี้ อันนี้โดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะท่านเฉลิมขวัญหล่อตระกูลค่ะท่านบอกว่าต้องมี
ท่านนวัฒน์บุญศรี ต้องลำปาวซึ่งเขื่อนลำปาวนั้นเป็นเขื่อน
ครับมองกล้องนะครับ
ชัยครับ วิรุณวรวุฒิครับท่านประธานหอการ
กลิ่นอายของธรรมชาติ แล้วก็ได้อิ่มท้องนะคะ มีทั้งกุ้งที่เลี้ยงอยู่ในบ่อ แล้วก็กุ้งอยู่ในแม่น้ำตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ เราก็จะได้มา feel แบบเดินถนนริมเขื่อนกัน
ต่างๆที่ไหลมารวมกันที่เขื่อนลำปาวเนี่ยมันจะสร้างความอัตลักษณ์ที่พิเศษ
แต่ก่อนผมก็
เอาหนึ่งสองสาม
แร่ธาตุหน้าดินมันก็เยอะ
หนึ่งสองสาม
แล้วดินส่วนใหญ่ของภาคอีสานเนี่ยเป็น
คือน้ำนี่แหละครับดีสุดละพอชลประทานเปิดน้ำมากุ้งจะไม่มีปัญหา แล้วกุ้งเขาก็โตวันโต
ของกุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์ของเรา
แต่ณขณะนี้เรามีเลี้ยงกุ้งอยู่ในแค่
เลี้ยงเนี่ยช่วยกันเลี้ยงแล้วก็พัฒนากุ้งให้มันสอดคล้องกับความต้องการของตลาด เมื่อเราสามารถที่จะส่งเสริมเลี้ยงได้ในทุกอำเภอตรงนี้นะฮะ
ไปนู่นส่งไปนี่ก็ไม่ได้ แต่กุ้ง ไม่ต้องส่งเขามาเอาถึงที่เลย เขาจับขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ชูแล้วก็สินค้าที่ช่วยชาวบ้านได้มากเลย
ก็อยากให้ของเรานะครับถ้าเผื่อว่าสักวันหนึ่งภาพนะครับแล้วก็เรื่องของการตลาดแล้วก็ราคาที่เป็นธรรมผมคิดว่าจะช่วยส่งเสริมเรื่องของรายได้และคุณภาพชีวิตของ
ค่ะที่จะสามารถทำเงินและสามารถที่จะ
เลี้ยงกุ้งก็จนที่สุดอีกแหละ
เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง GI ที่เรามีความภาคภูมิใจเพราะว่าจังหวัดกาฬสินธุ์เรามี
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
GI ถึง สี่ประเภทด้วยกัน
ไม่ ขาดขาดอะไร ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคดีที่มันไม่ลงมากนะครับมันก็จะนิ่ง
ในพื้นที่ของเรานะครับเรามีเกษตรกร ที่เลี้ยงกุ้งเนี่ยจำนวนถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กว่าราย
มหกรรมกุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์จะเป็น อีก
ไอจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวนเยอะที่สุด เราจะทำอย่างไรให้คนรู้จักกาฬสินธุ์กุ้งก้ามกรามในครั้งถัดไปก็คงจะได้รับงบเห็นก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณส่วนราชการด้วยนะคะที่ว่า
นะครับอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือ ที่เป็นบ่อ
ประเทศ จากข้อมูลวิจัยนะครับ เชิงวิชาการ
ข้อที่สองก็คืออันนี้เป็นความคิดของตัวเองแต่มองว่ามันเกิดจาก
ที่ หน้าเชือก นะครับเพราะแล้วก็อยู่ตรง
ก็เลยคุยเอาไกไต ก็คุยกับคุณนายเอาไกไต นะครับ
คือภาพความร่วมมือเป็นวาระจังหวัดครับ ทาง
ราชเนี่ยเราน่าจะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือในการที่จะส่งเสริมผลักดัน ให้กิจกรรมนี้นะครับมีความยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็น งานอีกงานหนึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา ก็ขอ
อบจ.กาฬสินธุ์ร่วมกับจังหวัดทุกภาคส่วนเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตอีกนิดนึงนะครับ
มวลชนนะคะ อยากสอบถามว่ากุ้งก้ามกรามเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรกับเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
เหมือนที่ท่านประมงได้รายงานสถิติตัวเลขนะคะก็คือมีผู้ประกอบการแค่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ราย
นโยบายในการขับเคลื่อนกุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์ของเราไปในทิศทางข้างหน้าต่อไปได้อย่างไรค่ะ
ในการ บริหารจัดการในการพัฒนาการขับเคลื่อน เรื่องของกุ้งนะครับ วันนี้พวกเราก็เห็น จริงๆก็เห็นแล้วแหละว่าทุกคนทั้ง แปดเก้า ท่านเนี่ย มาเล่า มานำเสนอ มา ให้ข้อคิดอะไรต่างๆ
ไปบันทึกภาพที่จุดเช็คอินตามด้วยการเยี่ยมชมบูธอาหารที่มาจัดในวันนี้ครับ
หน่อยครับ
ครับคนที่สองกดไลค์ครับผมกดไลค์ครับ ท่าที่สามนะครับเป็นท่ากุ้งนะครับกุ้ง ชูสองนิ้วนะครับหัน ครับผมกดไลค์ครับ
กุ้งนะครับ
ท่ากุ้งครับผม
ไม่ เอาชนหนึ่งแก้วหน่อย ขอหนึ่งแก้วหน่อยนี่ไงค่ะ เอาเอาแก้วนี้
กุ้งก้ามกรามต้องได้กินกุ้งแน่นอน รับประกันว่าได้กินถึงที่
ก็คือกุ้งเผานะคะกุ้งก้ามกรามเผาโดยที่เราจะอยากจะให้มาทานสดๆเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราคุยบอกว่าต้องทานร้อนๆก็เลยบอกว่าคนที่มาร่วมงานเนี่ยเผาสดๆก็คือมีเตาบริการเผาให้เลยส่วนผู้ประกอบการร้านมาก็จะทำเมนูต่างๆเป็นยำบ้างเป็น สมุนไพรเป็นกุ้งแช่ปลาอะไรก็มาหลากหลายเป็นเมนูกุ้งแต่เราก็มีอย่างอื่นนะคะคนแพ้กุ้งเราก็นะคะเราก็จำลองบรรยากาศใช่ออเดิร์ฟเฉยๆค่ะ ใช่ค่ะ ยี่สิบหกค่ะอีกสิบวันเท่านั้นนะคะ
กดกดไลค์หน่อยนะครับท่านกดไลค์หน่อยครับโอเคครับ ท่ากุ้งครับท่ากุ้งครับท่ากุ้ง
ถ้าท่านอยากจะทานกุ้งเผาแบบนี้นะครับก็ขอ